วันนี้เราคุยอยู่ในเกม
เถื่อนเถื่อนกันนะครับผม
ใช่
ใครใครเล่นได้ก็ถ่ายคลิปแล้วเราจะไปดูนะทุกคนเราจะไปดูคลิปของทุกคนให้ทุกคนพิมพ์มาบอกว่าคนที่มาในช่องเรา แล้วเราน่ะเล่นได้ แล้วจากนั้นน่ะเราจะติดตามคนนั้นเลยใครเล่นได้อะ โอ้ย
แหวะ <laughs> ขอบอกเป็นดาบที่เถื่อนมาก
จริงเถื่อนจริง
เถื่อนแบบเล่นไม่ผ่านนะ เฮ้ย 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 โดดกลับ เฮ้ย เฮ้ยเยอะ ด่านทะเลที่พี่เนทพาเล่นเนี่ย จำได้จนสนิทเลย พี่เนทตังน้องเพลงเหลือเก้าแล้ว โอ๊ยตาย เดี๋ยวเก็บตังค์กัน สิบบาท ฮึมฮึม เออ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  ฮ่า ฮ่า แวะ ตาย ใกล้เวลาใกล้เวลาใกล้เวลาแล้ว เออ เขาตาย เอาด่านนี้ด่านลาวาขอบอกเลยนะด่านลาวาโคตรยาก แต่ยังไงน้องเพลงก็จะเล่นอยู่ดีน้องเพลงจะ ขอยื แก้ตัว ครั้งหน้านะ แล้วอ้า ตายโอ้โห มีคนตายด้วย ไอตัวนั้นผมชมพูอะมันตะ เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย พี่เนน้องเพลงเกลียดไอ้หมุนหมุนที่มันเป็นเลเซอร์อะ
หนึ่งตา
คุณ
ปวดขาเว้ย
ใช่อ้า หุยกระโดดข้ามมา โหดจัด ไอ้เอ้ยอย่าอย่า อย่าตก
มันวิ่งเร็วเลยบังคับยาก
เฮ้ยเฮ้ยน้องเพลงปีนหลังคาไม่ได้ อ้า อ้า เล่นให้หน่อยพี่เกด เอือ ต่อเมื่อกี้น้องเพลงเล่นจะผ่านเลยนะ ไอ อ้า อ้า เจ็บ อ้า มันเอียงมันเอียงมันเอียง อึบ อึบ จึบ หนึ่งบาท ฮึบ ฮึบ โอ้ อุตส่าห์มาถึงนี่ไม่โดนเลเซอร์นะแต่ตายได้ไง อืม ไม่เล่นแหละตา